ร้านดุกดุกมั้งจริงๆมันมันมันคืออะไรพี่ดุกดุกมั้งดุกไหมดุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับจริงๆมันคืออันนั้นเลยฮะคือดุกมั้งผมตั้งใจทำให้ตอนที่เราไปเสิร์ฟเนี่ยมันไม่เหมือนปลาดุกครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมเป็นคนชอบกินปลาดุกมากครับกินทุกวันหลายๆปีติดต่อกันตอนเรียนหนังสือครับพอกินทุกวันเนี่ยมันเลยเริ่มมีความเบื่อกับเมนูเดิมๆ
ครับ ครับ อืม
ของของปลาดุกฮะ
ครับ
เพราะผมคิดว่ามือเดียวน่าจะนับครบนะว่าแบบมันมีเมนูอะไรบ้าง
อ่าครับครับครับ
เออครับก็เลยอยากลองทำเมนูที่มันใหม่ๆดูครับก็เลยตั้งชื่อว่าดุกมังครับจริงๆมันมีอีกมังหนึ่งด้วยนะฮะ
ยังไงฮะ
มังที่แปลว่าพระครับ
อ๋อโอเค
มันมันคือมันคือมังแบบนั้นตอนนั้นคือไอเดียตอนที่จะทำร้านมันนึกได้ตอนไปบวชครับน่ากินครับ
ครับ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราต้องไว้ทรงนี้หรือเปล่าฮะ
<laughs> อันนี้ชอบส่วนตัวครับ
<laughs> โอ้ยขอโทษครับไม่ไม่กล้าก้าวล่วงครับขออภัยโอเคพี่ไหนๆก็มาแล้วผมไม่ไม่เลือกเมนูแล้วกันผมให้พี่จัดมาให้เลย
<laughs> ครับ ได้เลยครับ
สักสามสี่เมนู
ได้เลยครับเดี๋ยวทำให้กินครับ
ได้ไหมครับ โอเค เห็นว่าร้านนี้ถ้าจะมากินก็ต้องโทรมาจองก่อนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับทั้ง
วันหนึ่งได้สักกี่คนนะครับ
ทั้งร้านมีโต๊ะเดียวครับก็เลยจะเปิดจองล่วงหน้ามาก่อนเท่านั้นฮะแล้วก็ปลาที่ผมใช้ผมจะไม่มีสต็อกครับ
ครับ ครับ
จะใช้ปลาวันต่อวันก็จะเตรียมคำนวณตามจำนวนลูกค้าฮะ
ครับผม
ก็จะจะไม่มีปลาเก่าค้างแน่นอนครับ
อ่าเว้ยนี่เป็นจุดขายเลยนะครับเนี่ย
ครับอยากให้กินของอร่อยๆครับ
เยี่ยมครับ
อันนี้คือเมนูเริ่มต้นของดุกมังเลยฮะ ก็คือเอาไปย่าง ใช้เทคนิคคล้ายๆกับปลาไหลญี่ปุ่นครับก็คือเสียบไม้ย่างแล้วก็ทาซอส
ครับ
ซอสก็ทำเองครับแล้วก็จะเคี่ยวตะไคร้ไปในซอสเยอะจะเป็นซอสที่มีกลิ่นตะไคร้หอมๆ พวกผมไม่ไม่ใช่เชฟกันด้วยฮะแบบเป็นคนชอบทำอาหารแล้วก็ชอบกินครับก็เลยรู้สึกว่าอยากใส่ใจมากๆเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนที่เชฟตัวจริงเขาทำ
ครับ อ่ะอะไรเป็นอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับเดี๋ยวเอาจากเมนูแรกของร้านผมก่อนเลยครับ
ครับ
ปลาดุกย่างซอสโชยุตะไคร้ครับ
ชิมเลยได้ไหมอะครับ
ครับ ได้ครับชิมชิมเลยฮะเดี๋ยวผมไล่ไปทีละอันครับ
ส่วนไหน ส่วนไหนของปลาดุกอร่อยสุดนะครับ
ส่วนหางครับ
ส่วนหางอะครับ
ใช่ครับเป็นผมผมว่าส่วนนี้ดีที่สุดครับมันจะเป็นกรอบๆเค็มๆครับ
โอเคผมเชื่อพี่ ได้ครับขออนุญาตตรงหางก่อนนะครับ
นี่ที่สุดแล้วครับ
อืม
เสียงโคตรน่ากิน
อร่อยมากเลยอ่ะโอ้ยมันมีความกรอบตั้งแต่ตรง
<laughs> ครับ
texture ตรงข้างนอกมันกรอบนะครับแต่พอกัดเข้าไปแล้วแบบ
ใช่ใช่ครับ มันก็จะเจอเนื้อ
มันมีความ นุ่มของปลาดุกนะครับ
ใช่ครับ
เอาจริงผมว่า ไม่แพ้ปลาไหลญี่ปุ่นนะ
อืม
อืม
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับ
หืมประทับใจอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อยแล้วคือซอสเข้มข้นด้วยครับ เข้าไปอยู่ในทุกๆชั้นของปลา
ใช่ครับก็ทาซอสไปด้วยย่างไปด้วยครับมันก็ซึมเข้าไปครับ
อืม ถ้าเธอเป็นคนชอบกินปลาดุกแล้วไม่มากินร้านนี้ผมว่าคุณพลาด ไปต่อไปต่อครับไปต่อยังไงดีครับ
ต่อไปแนะนำทอดน้ำปลาเลยฮะทอดน้ำปลานี่กินส่วนหัวหัวเนื้อหนาๆหน่อยครับกินคู่กับน้ำปลาหอมๆครับ
ได้ครับ เยี่ยมเลยครับ
แล้วก็ข้าวสวยนิดนึงก็จะดีครับ
โอเคเลยครับ ได้ครับ ต้องกินกับข้าวเลยใช่ไหมครับโอเคครับ
ครับใช่ครับเมนูนี้ต้องเซฟข้าวฮะ
ใจผมสั่นตึกตักผมว่ามันต้อง ผมไม่อยากคาดหวังเลยผมหลับตากินดีกว่า
เออ
อืม แล้วก้างไปไหนอะฮะ
เอาก้างออกหมดแล้วครับ
ชนะ
<laughs>
หุยไม่มีก้างด้วย
ครับเพราะปลาดุกมันก้างเยอะใช่ครับเนี่ยกินได้เต็มคำกินคำใหญ่ได้ครับเต็มปากเต็มคำ
อืม อร่อยมากเลยอะแล้วพอไม่มีก้างคือชนะของจริงนะครับ คือตัวน้ำปลาที่ราดออกมาเนี่ยครับ มันมีทั้งความเค็มและความหวานเนี่ยครับ มันคลุกเคล้ามันกลมกล่อมนะครับคือถ้าเกิดว่าคนที่ชอบอารสชาติค่อนข้างไปทางจัดจ้านนะครับผมว่าจานนี้คุณจะถูกใจ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ผมไม่แปลกใจเลยทำไมผมต้องจองมา
แล้วก็อันสุดท้ายฮะเป็นดุกปิ้งครับดุกปิ้งจะมีสี่แบบครับดุกปิ้งก็คือ
ครับ
จะเป็นเมนูที่ตั้งใจให้อยู่ตรงกลางครับระหว่างย่างกับทอดครับ
ครับ
ย่างมันก็จะ ฉ่ำเนาะจุยซี่ส่วนทอดอาจจะกรอบฮะ
อืม
ปิ้งมันจะอยู่กึ่งกลางพอดีครับ
ครับ
ก็คือจะย่างถ่านจะย่างไฟอ่อนแต่ย่างนานหน่อยฮะ
พอเห็นภาพแรกเนี่ยรู้ได้ความรู้สึกเหมือนแบบอิซากายะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้อันนี้กับแก้มของจริงเลยครับ
อะไรแบบนั้น ตายแล้วเปรี้ยวปากอ่ะผมขออนุญาตเอานี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นปลาดุกย่างแล้วก็ราดด้วยมะนาวนะครับ
ใช่ครับโรยเกลือพริกไทยครับนิดหน่อยครับส่วนใหญ่จะเป็นรสชาติของปลาดุกล้วนๆเลยครับ
โอเค ไปครับปึ๊บขออนุญาตไปแล้วครับ
ฮะ
อืม มะนาวที่นี่ทำไมเปรี้ยวขนาดนี้ครับ
มะนาวแซ่บครับนี่ครับมัน
อืม
กึ่งกลางไหมครับอย่างที่บอก
ใช่ครับมันอยู่กึ่งกลางจริงครับคือ texture ด้านนอกเนี่ยมันมีความแบบกรอบกรอบนิดนึงพอกัดเข้าไปเจอเนื้อเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วก็จุยซี่ด้วยครับไม่แห้ง
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบคนรักปลาดุกนะครับ
ครับปลาดุกเลิฟเวอร์ครับ
ที่นี่คือแบบโอ้โห another level นะเอาจริงผมผมว่ามันมีการแบบ
เออ โอ้ขอบคุณครับ
ฟิวชั่นหลายๆวัฒนธรรมอะไรเงี้ยครับ อันนี้ผมเห็นญี่ปุ่น
ครับ
อีสานนะครับ อันนี้น่าจะเป็นออกภาคกลางไหมครับอ่าแล้วก็มันเท่มากด้วยครับที่สำคัญผมผมชอบประทับใจมากเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ โอ้ยขอบขอบคุณมากครับ
โอเค อืม
เป็นไง
อันนี้คือ the best